สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูแหลม จะมาแนะนำ ท่า หรือมาทำความรู้จัก กับ ท่าทางของยักษ์นะครับว่ามีอะไรบ้าง ผู้สาธิตคือครูแนท นะครับเดี๋ยวท่าแรก เราจะมาให้รู้จัก วงของยักษ์นะครับให้ครูแนท ยกมือขึ้นมาครับ ยกมือขึ้นมา นำนิ้วกลางกับนิ้วโป้งมาจรดกันนะครับเข้าหากันแล้วก็ตั้งนิ้วชี้ให้ตึงแล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยงอลงมาเป็นระดับนะครับ อันนี้คือวงยักษ์นะครับ ให้นำวงยักษ์ทั้งซ้ายและขวามาวางไว้ที่หน้าขาทั้งสองข้างนะครับกันข้อศอกทั้งสองข้างอันนี้คือ ลักษณะของวงยักษ์นะครับ จะต่างกับวงพระและวงลิง นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคุณแนท ตั้งมือออกมาด้านหน้า นำนิ้วกลางกับนิ้วโป้งมาจรดกันนะครับส่วนนิ้วชี้ตึง นิ้วนางกับนิ้วก้อยงอ แล้วนำ วงทั้งสองมา อยู่ที่หน้าขาทั้งสองข้างโดยให้นิ้วชี้ทั้งสองข้างพยายาม หันชี้เข้าหากัน ให้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือวงยักษ์ นะครับ ท่าต่อไปท่าที่สองก็คือการไหว้ นะครับ การไหว้ก็คือนำมือทั้งสองมา ประกบกันที่ด้านหน้าให้หัวแม่มือ อยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่นะครับนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน แตกปลายนิ้วออกนะครับ เวลาจะไหว้ ให้ ปลายนิ้วลงด้านล่างนะครับจังหวะแรกนะครับ จังหวะที่สองยกขึ้นมา วางอยู่ตรงปลายผมนะครับอยู่ระหว่าง หน้าผากนะครับตรงปลายผม เวลาจะไหว้ลงก็ค่อยๆลดมือลงมาทิ้งปลายนิ้วลงด้านล่าง แล้วก็นำกลับไปวางไว้ที่เดิมนะครับอันนี้คือลักษณะการไหว้ของตัวยักษ์นะครับลองทำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไหว้จังหวะที่หนึ่งลด ปลายนิ้วลง จังหวะที่สองยกขึ้น วางที่หน้าผากจะอยู่ตรงปลายผมนะครับ พอจะไหว้ตอนลงนะครับลดมือลงมา ทิ้งปลายนิ้วลงก่อน แล้วก็ยกเข้าหา ที่ตรงลิ้นปี่นะครับนิ้วโป้งอยู่ตรงลิ้นปี่โอเคนะครับ ท่าต่อไปครับ ท่าต่อไป จะเป็นการเต้นต่อจากเต้นเสานะครับเมื่อ เรา รู้จักการเต้นเสานะครับท่าต่อไปจะเป็นการเต้นเพื่อที่จะประทับนะครับยกทัพปะทะกับ กองทัพลิงสังเกตนะครับขาซ้ายยกตั้ง เห็นไหมครับวง ซ้ายด้านซ้ายจะอยู่ที่หน้าขาด้านขวานี่จริงๆจะเป็นการถือกระบองนะครับ แล้วก็เต้นครับคุณแอดเต้นกระตุกเข่าขึ้นนะครับ ให้เข่าด้านซ้ายและด้านขวาเสมอเชือกนะครับ พยายามกระตุกเข่าขึ้นสูงๆแล้วตัวนิ่งๆหน้ามองไปทางด้านซ้ายเอียงหูขวานะครับ ท่าต่อไปให้หมุนตัวเต้นนะครับไปอีกด้านหนึ่งโดยที่ นำมือขวาหงายให้ตึง นะครับส่วนมือซ้ายยังอยู่ที่เดิมหน้ามองไปทางด้านขวาเอียงหูซ้ายนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือ หน้ามองไปทางด้านขวาจะต้องเอียงหูซ้ายถ้าหน้ามองไปทางด้านซ้ายจะต้องเอียงหูขวานะครับเต้นกลับมาครับ ค่อยๆหมุนตัวกลับมาแล้วลดมือลงมาตั้งวงอยู่ที่เดิมนะครับ ครูขออีกเที่ยวหนึ่งนะครับคุณแนท ถ้าพร้อมที่จะเต้นประทับทับนะครับก็คือยกขาซ้ายหนีบน่องตั้งปลายเท้าซ้ายขึ้นนะครับมือซ้ายตั้งวงมือขวาตั้งวงแต่มือขวาจริงๆจะมีกระบองนะครับ หน้ามองไปทางด้านซ้ายเอียงหูขวาตั้งตัวตรง เต้นครับคุณแอดเต้นกระตุกเข่า เห็นไหมครับกระตุกเข่าขึ้นสูงสูง ค่อยๆหมุนตัวไปหมุนตัวกลับไปอีกด้านหนึ่งยกมือหงายขึ้นมาตึงมือตอนนี้หน้าจะมองไปทางด้านขวานะครับเอียงจะต้องเอียงหูซ้ายส่วนมือซ้ายยังตั้งวงอยู่ที่เดิมนะครับ ค่อยๆเต้นหมุนกลับมา ที่เดิมหน้าจะมองไปทางด้านซ้ายเอียงหูขวานะครับ ถ้าต่อไป ถึง อีกทีตรงที่กูจะอธิบายทีนึงให้ครูแนทกระทืบเป็นสัญญาณนิดนึงนะครับ ครูสมมุติว่าคุณแนทเป็น เสนายักษ์ตัวหน้านะครับจะต้องให้สัญญาณตัวสุดท้ายหรือว่าแถวทั้งหมดนะครับก็คือจะต้องกระทืบเท้าขวาครับ หยุดกระทืบปั้ง แล้วขยับเท้าซ้ายยกขึ้นคุณแนทครับเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งครับ ขยับขาซ้ายขยับขาซ้ายจะได้หมุนง่ายหน่อยครับ ขอเต้นอีกครั้งหนึ่งนะเต้นเต้นนะครับตอนนี้กำลังจะส่งสัญญาณให้ถึงพร้อมกันนะครับแถวหยุดพร้อมกันไป ถึง ส่งสัญญาณแล้วขยับขาซ้ายครับยกไว้แล้วก็ยกขาขวาพร้อมกับ วางขาขวาเก็บ อันนี้เรียกว่าท่าเก็บนะครับ ขอให้คุณแนททำอีกหนึ่งครั้ง เต้นนะครับ เต้น กลับเต้น เต้นนะ นักเรียนดูนะหมุนตัวครับออกมือ แขนขวาตึงนะครับหงายมือแขนขวาตึงหมุนตัวกลับ หมุนตัวกลับ ตอนนี้มาพร้อมกันแล้วนะถึง กระทืบไปยกซ้ายยกขวา ยกขวาเก็บ ขยับขาซ้ายยกวางยกขวา ยืดกระทบ ลงเหลี่ยม ขึ้น ลากซ้ายยกขวาวางยกซ้ายวางตึง ยืด ยุบ ขยับตั้งมือไว้ตั้งมือไว้นะขยับไว้ขยับอันนี้ก็คือเราพร้อมจะต่อสู้กับลิงแล้วนะครับ ท่าต่อไป ค่อยๆยืด ยุบ ตอนนี้หันมาไหว้เจ้านายครับ ก้าวซ้ายยก ขวา อันนี้เป็นแถวในนะครับเป็นแถวใน ยืดก่อนยืดกระทบ ลง อันนี้หมายความว่าถ้าสมมุติ ตัวเอกอยู่ด้านหน้า หมายความว่าตัวเอกอยู่ด้านหน้านะครับเสนาก็คือจะต้องหันกลับมาไหว้เหมือนกันหมดนะครับแถวตรงสองแถวก็เหมือนกันโอเคเอาไหว้ครับทิ้งปลายนิ้วลงไหว้ที่หน้าผากลดปลายนิ้วลงกลับมาอยู่ที่หน้าอก โอเคขออีกครั้งหนึ่งครับครั้งสุดท้าย ไหวนะคุณแนท เริ่มครับเต้น หมุนตัวกลับครับ นักเรียนเห็นไหมกระตุกเข่าขึ้นสูงๆนะแขนตึงหน้ามองทางขวาเอียงหูซ้ายหมุนตัวกลับ ตอนนี้หน้ามองทางซ้ายเอียงหูขวาแล้วนะตอนนี้ทุกตัวมาหมดแล้วถึงกระทืบไปยกซ้ายพร้อมกันยกขวา วางเท้าขวาแล้วเก็บ ยกเท้าซ้ายวางยกเท้าขวาค้างไว้ ยืดเท้าซ้ายกระทบ วางย่อเหลี่ยม ขึ้นลากเท้าซ้ายยกเท้าขวาวางยกเท้าซ้ายวางวางเท้าซ้ายให้ตึง ยืดเข่าขวายุบย่อเหลี่ยมขยับ ตอนนี้ก็คือเราเจอกับลิงแล้วนะตอนนี้เราระวังตัวเพราะลิงก็มีอาวุธเราก็มีอาวุธนะครับต่อไปจะหมุนตัวเข้าหาเจ้านายนะยืดยุบ ไป ยกเท้าซ้ายยกเท้าขวา ยืดกระทบลงนั่ง ไหว้ทิ้งปลายนิ้วลง ปลายลง โอเค โอเคขอบคุณคุณแอดมากครับอันนี้ก็เป็น ท่าคร่าวๆของ ท่าทางของยักษ์ที่เราจะใช้ในการแสดงนะครับก็คือตอนนี้เรียกว่าการเต้นประทะทับนะครับ ฉะนั้น เด็กต้องพยายามฝึกฝนบ่อยๆนะครับต้องใช้สมาธิอย่างมากในการเต้นเพราะว่า เราไม่ได้ออกคนเดียว แต่เราออกกันเป็นกองทัพทีละ10 20 30 คนฉะนั้นต้องฟังจังหวะเป็น แล้วก็ซ้อมบ่อยๆถ้าซ้อมบ่อยๆจะเกิดความชำนาญทำให้เราสามารถเต้นได้พร้อมกันเพราะจริงๆจะต้องใส่ศีรษะ ไม่ใช่เราจะมาเต้นแบบไม่ใส่ศีรษะนะเราจะต้องมีศีรษะอีกซึ่งจะยากมากถ้าทุกคนฝึกซ้อมบ่อยๆก็จะสามารถทำได้โอเคคลิปนี้ครูก็ขอจบด้วยเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ